โอ้ยเรียบร้อยครับ แต้มแรก ใสสวยเลยครับ วิ่งมาซัดตูมเลย ตัวนี้ โอ้โห นี่ครับผม แต้มแรกเรา ไงฮะปลาช่อนนา วันนี้ ด้วยงามยามดีเลยครับ ตัวแรกก็เจอไซส์สวยเลยท่านผู้ชม โอ้ย นี่ครับ เต็มปากครับท่านผู้ชม ไซส์นี้ เป็นไงฮะ สุดจัดครับตัวแรกมาแล้วครับโอเคครับผม